ห้าช็อต flick โคตรโหดของ Valorant มีช็อตไหนบ้างไปดู
Stars at least the recall.
ช็อตนี้ที่ อี ดี จี เจอกับทางทีม Liquid เลยครับ และเป็นคังคังนะที่ยิงสวนจังหวะ Showstopper ครับของเคโคไปกลางอากาศเรียกว่าลอยอยู่ก็หันขึ้นไปสวนเลยครับ ช็อตต่อมาครับช็อตที่ Texture ครับเอา Operator เนี่ยมาแง้มที่หน้า B long นะครับหรือว่า B main นั่นเอง จังหวะที่เห็นแค่หัวไหล่แวบเดียว แล้ว flick เข้าขวาไปของ Texture ช็อตนี้ครับ โอ้พรีเมียมนะ จังหวะการเล่นของ Texture ครับที่ปาดมาเอง ชงเองแล้วก็สะบัดไปเก็บได้เองด้วยครับ ช็อตต่อมาครับช็อตของ Demon One ครับที่เล่นอยู่กับเนบิล่าแล้วปาดออกมาแบบนี้เลยครับ ได้สอง kill จังหวะที่ transfer เป้าซ้ายขวา flick นี่ให้หัวทั้งสองเลยนะครับ หลังจากที่กำลัง overtime อยู่นาน สิบสาม สิบห้า แล้วสุดท้ายบูซิโอเองก็มาปิดงานให้ส่งให้ อี จี เนี่ยชนะใน map นั้นด้วยครับ ช็อตนี้ก็เป็นของ Demon One อีกแล้วนะครับช็อตที่เดินขึ้นเมลมาตอนเจอกับ Paper Rex แล้วนี่ฮะ จังหวะยืนค้ำให้เลยครับ มองได้ทุกอย่างแล้วเก็บไป สาม ด้วย flick ของ Guardian ครับ ข้อมือต้องดีขนาดไหนครับ ถึงสามารถ flick ได้แบบนี้ของ Demon One นะครับ Paper Rex ราวนั้นเองก็พาเอาซะซึมเลยครับ ไปไม่เป็นเลยฮะทางด้านของ Paper Rex ช็อตนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตตำนานนะครับของคังคังครับที่เอา play ออกมาด้านหน้าผมก็ให้ไซมอนเนี่ยส่งของให้ครับแล้วดูจังหวะ flick ขึ้นบนครับ ไปเก็บมาได้หมดนะครับระหว่างที่กำลังติด สิบเอ็ด อยู่นานนะครับไม่ยอมขึ้น match point สักที แล้วสุดท้ายก็เป็นคังคังนี่แหละครับที่เลือกที่จะเอา play ออกมาเล่นเอง ตัดไปได้แล้วพาทีมขึ้น match point แล้วราวนี้เนี่ยส่งให้คังคังเนี่ยเป็นแชมป์โลกในปีนั้นด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆฮะการเล่นของคังคัง ชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ